สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะมา พาชมนะครับคุณปู่ บี สอง นั่นเองนะครับตอนนี้ทำไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ พามพามพามนี่นะครับคุณปู่ บี สอง ตอนนี้ก็ เข้าสู่แผนกล้างอัดฉีดเรียบร้อยแล้วครับเก็บความเรียบร้อยความสวยงามของตัวรถนะครับเตรียมส่งมอบนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็คันนี้ ทำสีภายนอกภายในนะครับเครื่องช่วงล่างนะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรามาดูภายในกันดีกว่า แต่ยังไม่ได้ล้างนะตอนนี้เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ นะฮะ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ สวยวิบวับหุ้มบงหุ้มเบาะใหม่เบลแดง นะฮะนี่เบลสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ เบลสีอื่นผมไม่มีผมหมด <laughs> ก็เลยใส่สีแดงไปนะครับแล้วด้านหน้านี้ก็จะมี ยู เอส บี นะครับจะผ่านสวิตช์ เอ ซี นะครับตัวนี้ยิงตรงนะ ก็ เอ่อไม่มีสวิตช์ช่างน่าจะต่อตรงไว้นะครับมียิงนี่เห็นไหม ติดหมดนะครับ มี ยู เอส บี มีนี่ครับ ยู เอส บี แล้วก็มี power outlet นะครับ แอร์นะครับคันนี้มีแอร์ตู้หน้านะครับภายในพ่นเป็นสีครีมนะครับพ่นสีครีมทั้งหมดเลยอันนี้อะไรอ๋อขี้ฝุ่นนะฮะ นี่แผงประตูเบิกใหม่นะครับแล้วก็พ่นสีครีมนะฮะ แผงเดิมเข้ามันโอ้โหเยินมากนะครับเยินมากบอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องทำความสะอาดด้านลงด้านล่างพื้นเพื้นอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ เอ่อ ประตูด้านในสะอาดแล้วนะครับนี่ เกลี้ยงเกลามากนะครับเกลี้ยงเกลามากตรงนู้นก็ห้อยตรงเตงไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้านะครับจะมารับแล้วก็จะไปทำภายในเลยนะครับที่กรุงเทพนะฮะ เดินทางน่าจะถึงวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะ ผมวิ่งลงวิ่งลานระบบความร้อนความร้อนอะไรปกติแล้วคันนี้เป็นหม้อน้ำ เอ่ออลูมิเนียมนะครับหม้อน้ำอลูนะ นี่สวยงาม วิบวับ โดยรวมพร้อมส่งมอบนะครับ นี่เน้นเดิมๆนะครับทำช่วงล่างเดิมๆ ไม่ยกไม่อะไรเลยครับเน้นเดิมๆเลยนะ นี่นะครับ เป็นยังไงกระจกคอนวอยอะไรต่างๆนะครับดูด้านหลัง นี่ ตรงนี้ก็ทำใหม่นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็น เอ่อเป็นเหล็กนะครับตีเหล็กขึ้นมาใหม่เลยเพราะว่าของเดิมเขามันยากนะครับลำบาก มันแตกเติกเป็นพลาสติกวุ่นวายนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับด้านท้ายนี้เรียบร้อยภาษีต่อเรียบร้อยโอนนะครับเดี๋ยวเอกสารจะส่งไปด้านทีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ต่อภาษีเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตว่าคุณปู่ บี สอง พร้อมส่งมอบนะครับก็วันพรุ่งนี้ลูกค้ามารับนะครับกลับนะครับขับกลับ ลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตแล้วก็เดี๋ยว เห็นว่าจะขับกลับไปกรุงเทพก่อนนะครับไปทำภายในที่กรุงเทพแล้วก็นั่งเครื่องกลับแล้วทีนี้ค่อย จากกรุงเทพขับกลับอุบลเอ้ยกลับภูเก็ตเลยนะฮะนี่ยิงยาวภูเก็ตนะฮะ แจ๋วนะครับ สบายมากนะครับสบายมากไม่มีปัญหา นะ วิบวับวิบวับแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ ครับ อัปเดตนะครับอัปเดตคุณปู่ บี สอง นะครับตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งมอบนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับคุณปู่ บี สอง นะครับได้เวลาส่งมอบแล้วนะโอ้ผมมีความชื่นใจนะครับได้ส่งมอบให้ลูกค้าสักทีนะครับว่าคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับคันคุณปู่ บี สอง เนี่ยก็คือทำทำหนักอยู่นะก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย